สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับอีซู นิวนะครับ นี่รถคอก เปลี่ยน ยอยตัวนี้นะครับ เปลี่ยนยอยตัวนี้นะ เพราะว่า น้ำมันซึมออกตรงนี้นะครับน้ำมันซึมรั่วนะครับเนี่ย นะครับ มันจะเป็นฝาเหล็กตีอุดเอาไว้นะครับ แล้วก็น่าจะคอน เบ้าเนี่ยเบ้านี้หลวมแล้วนะหลวมเลยนะครับ เพราะว่าลูกปืนเนี่ยไม่ต้องตอกนะครับ มันวิ่งเข้าวิ่งออกงี้เลยนะครับ ปืนตัวเนี้ยวิ่งวิ่งอย่างนี้เลย แล้วเปลี่ยนแต่หัวนะครับ ซื้อแต่หัวมาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน ยาง หูแหนบ ยางหูแหนบนะครับ เป็นของแท้ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ อะไร8ลูก นะครับ8ลูก แล้วก็ยอยเสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วส่วนมาใหม่นะครับ นี่นาวาร่า D40 อีกแล้วนะครับท่าน <laughs> เดิน3สูบแล้วตุบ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 ดังกลุกกลุกกลุกอยู่ข้างล่างนะ ผมทำนายเอาไว้แค่เบาๆก่อน ผมไม่อยากทำนายในข้างล่าง ผมแค่ทำนายเอาไว้แค่ชุดคลัตช์ นะครับ ชุดคลัตช์เผลอๆเป็นชุดคลัตช์ซิ่งด้วยนะครับ ดูรถก็รู้แล้ว นี่นะครับ ดูสภาพรถนะครับ นี่ครับอ๋อ รถซิ่งนะครับ วัยรุ่นอะไรวะ วัยรุ่นตจวนะครับ <laughs> รถซิ่ง ตัวนี้คันนี้เป็นรถประมูลมานะ เป็นรถประมูลมานะครับนี่ รถประมูลมานะครับ ก็ เริ่มจะมีรถแบบนี้กลับมาให้ทำใช้อีกแล้ว <laughs> นะครับ กลับมาให้น่าอีกแล้วดูนี่เห็นไหม ทีแรกเทสดูแล้วนะครับ คิดว่าเป็นกับหัวฉีด ไม่ใช่ครับ ตัดหัวฉีดนะครับ ตัดหัวฉีดโดยใช้เครื่องสแกนตัดนะ ไม่ใช่ดึงปลั๊กนะ ตัดทีละสูบทีละสูบทีละสูบทำงานปกติมาเลยหัวฉีดนะครับ มันไปเหวี่ยงอยู่ข้างล่างนะครับ เผลอๆอาจจะเป็นชุดไฟวินชุดคลัตช์ที่เขาอาจจะเป็นชุดคลัตช์ที่เขาแปลงมาหรือเปล่า มันเหวี่ยงนะครับ มันอาจจะเหวี่ยงหนีศูนย์อ่ะเหวี่ยงหนีศูนย์ พอเราเร่งมาสัก 2,000 รอบมันหืดเลย แต่เวลาเดินเบานะครับตุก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 มีคลกคลกคลก ขอให้มันเป็นแค่ ข้อเหวี่ยง เอ้ยไม่ใช่ ให้มันเป็นแค่ไฟวิน อย่าให้เป็นถึงข้อเหวี่ยงเลยนะ ถ้าเป็นข้อเหวี่ยงนี่งามเลยนะครับ ถ้าเป็นข้อเหวี่ยงเนี่ยงานงอกงานงอก งานงอกอีกแล้ว นะครับ ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับ สั้นๆวันนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวไปเอาอะไรก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วอันนี้